สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakening Love Tarot กับหนิงนะคะ กลับมาพบกับซีรีส์ Love Situation สถานการณ์ความรักประจำเดือน เราก็ได้เดินทางมาถึงเดือนธันวาคมกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม การกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงทุกช่องทางที่สนับสนุนกัน ทั้ง Super Thanks และค่ากาแฟนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นพลังใจให้หนิงได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้หนิงเปิดระบบสมาชิกช่องแล้วนะคะ เพียง 25 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ทุกคนจะได้รับชมคลิปก่อนใครนะคะ และในอนาคตหวังว่าเราจะได้มาไลฟ์คุยกันเปิดไพ่กันสดๆในไลฟ์สำหรับสมาชิกเลยนะคะ ก็ก่อนจะไปดูพลังงานความรักของแต่ละธาตุนะคะ ในวันนี้หนิงขอเปิดไพ่ องค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นพรต้อนรับเดือนธันวาให้กับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะได้ไพ่ Healing นะคะ การเยียวยาหมายเลข 36 นะคะ เป็นพลังงานของการปิดจบวงจรเก่าพลังงานเก่านะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของทุกคนจะค่อยๆคลายจากเรื่องราวที่หนักมาตลอดปีแล้วค่ะ อะไรที่เคยกังวล อะไรที่เคยรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ชัดเจนนะคะ จะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น สว่างขึ้น เบาใจขึ้น ความสัมพันธ์ที่สำคัญหรือสอดคล้องกับพลังงานของคุณจะถูกปรับให้สมดุลและลงตัวมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะรู้สึกกลับมารักตัวเองได้มากกว่าเดิมอีกค่ะ ก็ในตอนนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสถานการณ์ความรักในเดือนธันวาคมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็ได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิกและราศีมีนค่ะ ก็การอ่านในคลิปนี้นะคะจะเป็นพลังงานรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนหรือทุกส่วนนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคขอดูพลังงานนะพลังงานของคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำ The Magician Knight of Pentacles Knight of Swords พลังงานของคนโสดชาวธาตุน้ำ Ship Knight Camera นะคะ Addiction มันรู้สึกอย่างนี้ว่าคนโสดชาวธาตุน้ำคุณเคยมีความ หลังความผูกพัน อะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับคนคนหนึ่งหรือความสัมพันธ์หนึ่ง แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ คือเข้ามาแล้วทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง คุณได้เติบโตจากความสัมพันธ์นั้นหรือจากคนคนนั้น มันอาจจะเป็นได้ทั้งการเรียนรู้ระหว่างความสัมพันธ์หรือว่าการได้เจอความสัมพันธ์นั้นหรือคนนั้น มันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตหมายความว่า มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนหรือความสัมพันธ์นั้นแต่มันกลายเป็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่อะไรหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเข้ามาแล้วมันเข้ามาพร้อมกันแล้วทำให้ คุณได้เติบโตจากจุดนั้นน่ะ นะคะไพ่พูดถึงการเรียนรู้จากอดีต การยอมรับหรือการเปลี่ยนมุมมอง คุณได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความรักหรือความสัมพันธ์ หลังจากเรื่องราวในอดีตนั้น ทีนี้กับ Magician เนี่ย มันเป็น energy ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณได้มีการเติบโตขึ้น หรือ move on ได้ คืออย่างที่บอกว่า คือตรงเนี้ยสิ่งที่คุณเคยติดอยู่อะ ไม่ได้ระบุว่ามันเป็นความสัมพันธ์หรือใครนะคะ มันอาจจะเป็นรวมๆก็ได้นะ ทุกอย่างมันทำให้คุณโตขึ้น จนถึงตอนนี้คุณเหมือนคุณมี energy ใหม่ในการมองโลก ในการมองความสัมพันธ์หรือมองความรักนะคะ กับไพ่ชิปเนี่ยมันคือการ move on การตัดพันธะเก่า และเพื่อเดินหน้า แล้วเหมือนเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณโตขึ้น Magician เนี่ยคือคนที่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงต่อ หรือจะรับมืออะไรยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แบบยกตัวอย่างนะคะ สมัยก่อนหรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความกลัวกับความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะอาจจะเคยมีเรื่องราวที่มันฝังใจมา แล้วคุณอาจจะกลัวความสัมพันธ์หรือกลัวการเริ่มต้นหรือกลัวการผูกมัด commitment กับใครนะ ยกตัวอย่างนะ แล้วแต่ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คุณได้เติบโตเรียนรู้ออกจากจุดนั้น แล้วตอนเนี้ยคุณมองว่าคุณไม่ได้กลัวความสัมพันธ์หรือการเริ่มต้นกับใคร หรือผูกมัดกับใคร คุณไม่ได้กลัวอีกแล้ว คือพร้อมที่จะรับมือ พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ถ้าเกิดมีเกิดขึ้นเข้ามา เพราะคุณได้ตัดพันธะเก่าความกลัวเก่าออกไปแล้ว และตอนนี้ก็พร้อมที่จะ move on เดินหน้าไปสู่สเต็ปใหม่ พร้อมที่จะออกเดินทางใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณมองหรือคาดหวังกับความรักหรือความสัมพันธ์เนี่ย Knight of Swords มันเป็น energy ของอัศวินดาบที่แบบ อย่างที่บอกว่าคุณพร้อมแล้วที่แบบ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะ คุณไม่ได้ยึดติดตัวเองอยู่กับเรื่องราวในอดีตหรือบาดแผลฝังใจอะไรแล้ว เหมือนคุณผ่านการเยียวยาคุณเรียนรู้มันมาแล้ว เหมือนคุณหลุดจาก emotional block ที่เคยเป็นมาแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยถ้าเกิดว่าเจอคนที่ใช่ คนที่คุณรู้สึกดึงดูดหรือว่าหลงใหลอะไรแบบเนี้ย คือคุณเหมือนคนที่มีสติแล้วอะ หมายความว่ามีการมองออก มีการมองออกแล้ว เมื่อกี้พูดถึงคำว่าหลงใหลอะค่ะ หลงใหลในที่เนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าหลงใหลจนแบบหน้ามืดตามัวตาบอดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันเป็นการแรงดึงดูดที่ คือคุณดูออก คุณสามารถแยกแยะได้อะไรแบบเนี้ย ที่ว่ามันเป็นความดึงดูดที่มีความผูกพันกัน หรือแบบมีความคุ้นเคยกันว่า หรือคนเนี้ยเป็น energy ที่ดีนะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะ ไม่ได้หลงใหลในภายนอกอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อก่อน มันเป็น energy ของการที่แบบเหมือนจบบทเรียนเก่า พร้อมที่จะเริ่มต้นบทเรียนใหม่ของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาไหม Death King of Pentacles Two of Cups Ace of Swords Ten of Cups Seven of Swords Queen of Pentacles แล้วก็ The Sun จากหน้าไพ่เนี่ยมีความเป็นไปได้เลยว่า อาจจะมีความรักเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำนะ ขอขยาย Death ได้ Health กับ Commitment โอเค มองว่ามีโอกาสเลยนะที่จะมีคนเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ คือเข้ามาให้คุณได้สนใจได้แบบได้คุยได้รู้จักนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเลยนะคะ มองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมาไม่ต่างกันกับคนโสดชาวธาตุน้ำเลยนะ ไพ่ Death เนี่ยมันคือคนคนนี้ค่ะ เขาก็อาจจะเคยผ่านประสบการณ์อะไรมา แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเขา ที่มันเปลี่ยนมุมมองเขาในชีวิตในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นตัวตนใหม่ได้อัปเกรดเวอร์ชันมีการเติบโตขึ้นในตัวตนของตัวเองมาไม่ต่างกับคนธาตุน้ำเลย แล้วก็มองว่าเป็น health ที่ดี หมายความว่าเป็น healthy choice เป็นคนที่เหมือนเขาเยียวยาตัวเองมาแล้วนะคะ เปรียบเสมือนกับคนที่สุขภาพดีแล้วอะเข้ามา เป็นสุขภาพทางใจที่ดีแล้วนะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบยังคงมีบาดแผลฝังใจอะไรในความสัมพันธ์เข้ามา เป็นคนที่แบบเยียวยาจิตใจหัวใจแข็งแรงแล้วนะคะ เหมือนกับคนธาตุน้ำเลย คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ แต่ทีนี้ด้วยความ Death ออกมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสนะคะ บางพลังงานเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว เคยจบความสัมพันธ์กันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคนรักคนคุยหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้ว แล้วก็มีการแยกย้ายห่างหายกันไป หรือจบความสัมพันธ์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไป แล้วมันมีการกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นพลังงานของคนที่เคยรู้จักกันมาแล้ว กับ King of Pentacles แล้วก็ Two of Cups นะคะ มองว่าสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำ ถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดสถานการณ์ที่เขาคนนี้หรือคุณเองอะยังรู้สึกมั่นคงต่อกันอยู่ ยังคงรู้สึกว่ามีใจเชื่อมโยงถึงกันอยู่ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนเก่าหรือคนที่เคยรู้จักกันนะ ถ้าเป็นคนใหม่เลยเนี่ย ก็มองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนนิ่งๆ หนักแน่น มีความดื้อนิดๆ หรืออาจจะเป็นคนราศีพฤษภ เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องของสถานะความมั่นคง หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์ในจิตใจ เป็นคนที่นิ่ง เป็น energy ที่คุณรู้สึกว่า มั่นคงสบายใจที่จะอยู่ด้วย ประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามีใจผูกพันกันน่ะ มันรู้สึกผูกพันกันทางใจหรือทางความรู้สึกหรือจิตวิญญาณอะไรบางอย่างที่มันบอกไม่ถูก แล้วก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ ขอขยายเพิ่มเติมนะคะ ทั้ง 2 ใบ King of Pentacles กับ Two of Cups ได้ The Hierophant Seven of Cups Four of Swords ก็ขอมองเป็น 2 พลังงานนะคะว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรือคนเก่าๆ ได้มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ โดยที่รู้ใจว่ายังมั่นคงต่อกันอยู่ ยังมีความผูกพันเชื่อมโยงทางใจทางความรู้สึกกันอยู่นะคะ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นไปตามที่คุณคิดฝันไว้ manifest ไว้ด้วย energy ของคุณเป็นไพ่ Magician น่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้จักการใช้กฎแรงดึงดูดหรือแบบการสร้างภาพ visualize หรือการ manifest อะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนเก่าแล้วคุณยังมีความรู้สึกผูกพันกับเขา คุณอาจจะ manifest การกลับมาเชื่อมโยงกันกับเขาก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้แบบรู้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ศึกษาในเรื่องของการ manifest อะไรแบบนั้นเนี่ย ถ้าเป็น energy คนเก่าวนกลับมานะคะ ก็มองว่าการกลับมาครั้งนี้มันเป็นการที่แบบรู้จักรู้ใจแล้วว่ายังคงมั่นคง ยังนิ่ง ยังรู้สึกผูกพันดีต่อกันอยู่ รู้สึกดีต่อกันอยู่ ยังผูกพันอยู่ แล้วก็อยากที่จะกลับมาที่จะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างอะมันถูกต้อง ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีหลายอย่างที่แบบมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หรือยังไม่ถูกต้อง ยังมีอะไรที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันอยู่ แต่ว่ากลับมาครั้งนี้อะจะเป็นการทำให้เกิดความถูกต้องชัดเจนให้ได้ ไว้วางใจได้ หรือจากที่ห่างหายกันไปนะคะ ส่วนอีก energy หนึ่งถ้าเป็นคนใหม่เลยนะ คนคนนี้อย่างที่บอกว่าก็เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ความรักมา คล้ายๆกันกับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่เยียวยาหัวใจตัวเองมาแล้ว แล้วขอวกกลับไปนิดหนึ่งว่าต่อให้เป็นคนเก่าอะค่ะ ก็เป็นคนเก่าที่เขาก็ผ่านเรื่องราวการเติบโตเรียนรู้ในตัวตนตัวเองมา เหมือนกับคนโสดชาวธาตุน้ำนั่นแหละ ก็เป็นคนที่เติบโตแล้ว healthy แล้ว ในเชิงของ ความรู้สึกจิตวิญญาณจิตใจอะนะคะ ทีนี้กลับมาที่ถ้าเป็นกรณีคนใหม่ ต่อตรงที่คุณจะรู้สึกว่า กับคนเนี้ยมีความผูกพันเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง รู้สึกเหมือนวางใจ มั่นใจ อบอุ่นหัวใจกับคนคนนี้อะ มันเป็นความรู้สึกที่มั่นคงหรือวางใจได้ไว้ใจได้ แบบอยู่ด้วยหรือได้คุยแล้วมันรู้สึกสบายสบายใจ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยตรงใจตรงสเปก อาจจะมีความแตกต่างกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานะหรือว่าอายุนะคะ ความรู้สึกของคนธาตุน้ำนะคะ ถ้าเป็นในกรณีคนเก่าเนี่ย คุณเองก็รู้สึกชัดเจนขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะว่ายังรู้สึกดีมั่นคงผูกพันกับคนคนนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบกลับมาครั้งนี้ก็อยากที่จะ คือคุณกล้าแล้วแหละ จาก energy ก่อนหน้านี้ ถ้าคุณเคยกลัวที่จะผูกพันก้าวหน้าในความสัมพันธ์กับคนคนนั้นเนี่ย ณ ตอนเนี้ยการกลับมาครั้งเนี้ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดความมั่นใจหนักแน่นในหัวใจในความรู้สึกระหว่างคุณกับคนเก่าคนเนี้ย แล้วคุณรู้สึกพร้อมที่จะ commitment กับคนคนนี้แล้วในครั้งนี้แบบซีเรียสเลย ออกมาติดกับ Queen of Pentacles ด้วยเนี่ย คือ energy ของการที่แบบ จะเป็นการที่ดูแลทะนุถนอมอย่างดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองและตัวตนของเขาด้วย ให้เกียรติกันและกัน ส่วนถ้าเป็นกรณีของคนใหม่นะคะ มันจริงๆ energy มันคล้ายกันแหละเนี่ยจากที่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกผูกพันเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับคนใหม่คนนี้นะคะ สบายใจแล้วมันแบบมันเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก แทบจะไม่สงสัยเลย มันชัดเจนกว่าที่คุณเคยเป็นมาหรือรู้สึกกับใครอะ แล้วก็อยากจะที่จะผูกมัดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือมั่นคงได้เลย Energy โดยรวมนะคะ Queen of Pentacles ขยายได้ The Empress Ten of Pentacles โอ้โฮแล้วก็ Five of Cups นะคะไพ่ Energy โดยรวมนะคะ คือรู้สึกอย่างงี้ว่ามันเป็น energy ของความ ไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามเนี่ย คนที่เข้ามา ต่างคนทั้งคุณและเขาจะมีการแบบเห็นคุณค่าในกันและกัน ดูแลใส่ใจรายละเอียดกันและกันเป็นอย่างดี มันเป็น energy ของความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่ ความสบายใจที่แบบได้อยู่ร่วมกันมันรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ถ้าเป็นคนที่เคยมีอดีตต่อกันเนี่ย คุณพร้อมแล้วที่จะหันไปมองเรื่องราวดีๆที่ยังคงอยู่ จะไม่หันกลับไปมองสิ่งที่เคยล้มเหลว ที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หรือต่อให้เป็นคนใหม่ก็ตามอะ คุณจะแบบจาก energy ตอนแรกคุณละทิ้ง เติบโตออกจากพันธนาการทางความรู้สึกที่แบบกลัวหรือไม่กล้าอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ในความรักอะ คือมองว่ามันค่อนข้างชัดว่าในช่วงเดือนนี้อะค่ะมีคนเข้ามาแน่ๆถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทเลยอะนะ Ten of Cups นะคะ ความท้าทายหรือบล็อก ขยายได้ Six of Cups Five of Cups Four of Cups คือรู้สึกอย่างงี้ว่าสิ่งที่มันจะเป็นความท้าทายหรือบล็อกในสถานการณ์ความรักในเดือนเนี้ย คือการที่ ถ้าคุณไปเผลอมองที่ความผิดหวังความเสียใจที่เคยเกิดขึ้นอะนะ ต่อให้ energy ของคุณมันขึ้นว่าในตอนแรกอะว่าคุณผ่านบททดสอบในเรื่องของสิ่งที่คุณเคยยึดติดยึดถือฝังใจมาแล้ว แต่การที่สถานการณ์ในเดือนเนี้ยค่ะ มันมีความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยเกิดขึ้น คุณอาจจะถูกทดสอบในประเด็นเดิมได้นะ นั่นก็คือการที่แบบเผลอที่จะหวนไปคิดถึงสิ่งที่ประสบการณ์ที่ไม่ดีในความสัมพันธ์ที่เคยทำร้ายตัวคุณน่ะในอดีตเนี่ย ซึ่งไพ่บอกว่า ความท้าทายคือคุณจะต้องหันมามองในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นที่ตั้งอยู่ณตอนนี้ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ บล็อกก็คือคุณต้องระวังที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับความหลังหรือจมอยู่กับการยึดติดความคิดอะไรบางอย่างจนไม่ได้หันไปมองอีกทางหนึ่งหรือมองโอกาสที่อยู่ตรงหน้าโอกาสที่ดีที่อยู่ตรงหน้า ความท้าทายหรือบล็อกก็คือการที่แบบคุณยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับการเริ่มต้นใหม่ หรือการแบบอยู่ร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งในเชิงของความสัมพันธ์หรือครอบครัว Seven of Swords นะคะ บทสรุปของเดือนนี้นะ ขยายได้ Queen of Cups Ten of Wands แล้วก็ The Lovers บทสรุปของสถานการณ์ความรักในเดือนนี้ มันดูเหมือนจะมีเหตุการณ์ของการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เช่น บทสรุปเนี่ยอาจจะมี คือคุณอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่คุณนึกไม่ถึง หรือไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเข้ามา ว่าจะได้เจอคนที่เข้าใจเราจริง ๆ เหรอ คนที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างตรงกัน จูนกัน ในทุก ๆ เรื่องได้เหรอ แบบจูนกันได้ทั้งเรื่องราวที่คุยกัน บทสนทนาที่มันลื่นไหล ความชอบ ความสนใจ ความคิดความอ่าน หรือเรื่องความใกล้ชิด อะไรพวกเนี้ยค่ะ คุณอาจจะแบบไม่รู้อะ มันเป็นคำนี้เข้ามาว่า you don't see it coming อะ คุณไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ แต่อยู่ ๆ มันก็แบบตู้มเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย มองว่าในช่วงเดือนเนี้ยค่ะ คือมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะในเดือนเนี้ย แต่ว่ามันก็หนักแน่นในจิตใจในความรู้สึกมากพอที่คุณจะรู้สึกว่า เออ เราจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ใช่แล้วเหรอ อะไรแบบเนี้ย ทีนี้ที่รู้สึกได้อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามองในแง่ของสถานการณ์เนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เช่น การเซอร์ไพรส์มาเจอหน้ากัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันมากน้อยแค่ไหนก็ตาม นะคะ รู้สึกอย่างงี้ว่า มันอาจจะมีการเซอร์ไพรส์มาเจอกัน เซอร์ไพรส์ความรู้สึกที่แบบให้อีกฝ่ายรู้ว่า เขาเป็นคนสำคัญ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา ที่เขาจะให้ใจหรือคุณจะให้ใจเขาไป มันดูมีเรื่องของการทุ่มเทอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อะ เพื่อการเจอกันครั้งนี้ เช่น บางคนอาจจะแบบ รีบจัดการงานที่มันโหลดอยู่ ให้มันเสร็จ แล้วจะได้มาเซอร์ไพรส์เจอหน้ากัน แล้วก็ Two of Cups เนี่ย มันก็มองได้ว่าอาจจะมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้เจอหน้ากันจริง ๆ นะ จะได้มาเจอกัน ใช้เวลาร่วมกัน สักหน่อยก็ยังดีอะ ถ้าในความสัมพันธ์นี้คุณ บางพลังงานอาจจะมีความแตกต่างกัน แตกต่างกันได้ เช่น แบบเชื้อชาติ สีผิว หรือ ต่างชาติ หรือต่างวัย มาดูที่คำแนะนำนะคะ เป็นไพ่ The Sun The Sun เนี่ยเป็น energy ของความสดใสเนาะ การมองโลกในแง่ดี การเปิดโอกาส อะไรใหม่ ๆ ขยายได้ Five of Cups Knight of Swords แล้วก็ Four of Cups คำแนะนำนะคะ ก็คืออยากให้คุณน่ะมองความสัมพันธ์เนี้ยในแง่บวก สอดคล้องกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่า อย่ามัวแต่โฟกัสกับความผิดหวัง หรือเรื่องราวในอดีตที่มันเคยฝังใจ ที่คุณเคยยึดเอาไว้อะ จนลืมที่จะมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โอกาสที่ดี คนที่ใช่ อะไรแบบเนี้ยค่ะ อย่ามัวแต่แบบ เขาเรียกว่า เหมือนอาลัยอาวรณ์กับ อดีตหรือกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนในอดีต อันนี้มันอาจจะเป็นบล็อกใหญ่ที่ถึงแม้ว่าคุณคิดว่าคุณจะผ่านมาแล้ว แต่ไพ่ก็ยังขึ้นเตือนในเชิงว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำ ไพ่ขึ้นซ้ำ 2 ใบเนี้ยใบเดิม นะคะ ลองให้โอกาสในการเดินหน้าในการขยับความสัมพันธ์ก่อน ให้มองว่ามันคือโอกาสใหม่ คำแนะนำคือให้มองบวก มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ขยับขยายอะไรใหม่ๆ แล้วก็โฟกัสที่เรื่องดีๆที่เป็นปัจจุบันนะคะ โอเค ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับพลังงานนี้ คนโสดชาวธาตุน้ำ Breathe นะคะ หมายเลข 29 ทำใจให้สบายๆ เหมือนกับหายใจ ไม่ต้องพยายามที่จะควบคุมตัวเองหรือความสัมพันธ์นี้ ให้ปล่อยมันเป็นไปตาม โฟลว์ ตามธรรมชาติ เปรียบเสมือนกับการหายใจ แบบเราใช้ชีวิตเราหายใจมันเป็นเรื่องปกติที่แบบมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ เราไม่ได้ควบคุมว่า โอเค เดี๋ยวหายใจเข้านะ แล้วก็เดี๋ยวหายใจออกเลย แล้วก็เข้าอีก คือเราไม่ได้ควบคุมลมหายใจใช่ไหม มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะค่ะ คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรหลาย ๆ อย่างมันจะสามารถสมดุลได้ด้วยตัวเองนะคะ Between World นะคะ ขอให้คุณก้าวออกจากอดีต อย่าเผลอที่จะกลับไปอยู่ในตัวตนเก่าที่คุณเคยติดค้างไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือความกลัว ที่คุณน่ะ ณ ปัจจุบันเนี้ย energy คุณน่ะก้าวข้ามผ่านชนะมันได้แล้ว แล้วในตอนเนี้ยคุณอาจจะเจอบททดสอบที่ว่า ให้ระวังว่าคุณจะก้าวกลับไปอยู่จุดเดิม จะก้าวกลับไปอยู่จุดเดิมหรือเปล่า แล้วไพ่บอกว่าให้คุณกล้าที่จะเดินก้าวข้ามผ่านมา Mending นะคะ Mending คือ energy ของการแบบให้อภัยการทำงานร่วมกันในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาอยู่แล้ว หรือเคยมีอดีตร่วมกันนะคะ ในช่วงเวลานี้ ถ้าที่ได้กลับมาเนี่ย ขอให้คุณเหมือนให้อภัยกันและกัน แล้วก็เข้าใจกันและกัน ช่วยกัน เยียวยาความสัมพันธ์นี้นะ ช่วยกันทำความเข้าใจ เปิดโอกาสที่จะจับมือกันไปด้วยกัน อะไรแบบเนี้ยค่ะ หน้าไพ่มันคือภาพของการทำงานร่วมกัน เพื่อความสำเร็จ เรียนรู้กันและกัน เพื่อความสำเร็จ แล้วก็มีการเรื่องของการให้อภัยกันนะคะ ถ้าเคยมีประเด็นปัญหาอะไรกัน ก็ขอให้อภัยกัน เรียนรู้กันให้เข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะตอนนั้นคิดยังไง อะไรยังไงนะคะ หรือต่อให้เป็น energy ใหม่ก็ตามเนี่ย ขอให้คุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนในอดีตที่เคยทำให้คุณต้องผ่านเรื่องราวประสบการณ์ที่เจ็บปวด ให้อภัยนะคะ แล้วก็ เพราะว่าการให้อภัยตัวเอง แล้วก็ในอดีตเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะเป็นอิสระจากอดีต ก้าวข้ามผ่านมันมาได้ แล้วก็มองว่าความสัมพันธ์ใหม่นี้ขอให้แบบค่อยๆ จับมือกันไป ดูแลทะนุถนอมกันไป ช่วยกันสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาทั้งสองฝ่าย ไพ่อยากบอกอะไรอีก Bee Spirit นะคะ Sweet Results Await Energy ของผึ้ง ผลลัพธ์ที่หอมหวานกำลังรออยู่ โอเค ถ้าคุณกำลังกังวลหรือกลัว แล้วจะเผลอถอยกลับไปเป็น energy เก่าที่กลัวความรัก กลัวความสัมพันธ์ กลัวการเริ่มต้น หรือผูกมัดกับใครอะนะ เหมือนไพ่ใบนี้ออกมาการันตีว่า ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามานี้ มันจะมีผลลัพธ์ มี outcome ที่หวาน หวานแหวว <chuckles> แล้วก็ผึ้งอะมันเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่เขาทำงานร่วมกันเป็นทีม ตรงกับใบเนี้ย เราก็เลข 7 เหมือนกันด้วยนะ 5 บวก 2 เป็น 7 คือการทำงานร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกกับคนโสดชาวธาตุน้ำ Space ไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของการเคลียร์พื้นที่นะ ในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย คือเคลียร์พื้นที่หัวใจให้ว่างไว้นะคะ หมายความว่าไอ้ความรู้สึกที่ติดกับเรื่องราวเก่าๆในอดีต ความกลัวหรือความอะไรก็แล้วแต่อะ ที่เป็นบล็อกให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตที่ผ่านมาตลอดมาเนี่ย ให้คุณเคลียร์ออกให้หมดนะคะ เพื่อที่หัวใจเรามันจะได้มีพื้นที่ที่จะเติมเต็มสิ่งใหม่ๆ ความรักใหม่ๆนะ ปิดท้ายนะคะด้วย Angel Answer นะคะ อยากจะบอกหรือ confirm อะไรกับคนโสดชาวธาตุน้ำ Get more information เรียนรู้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ เป็นสิ่งที่จะช่วยได้กับสถานการณ์นี้กับความสัมพันธ์นี้นะ เปิดโอกาสที่จะเรียนรู้กันและกันนะคะ ถามข้อมูลกันและกัน ก็เป็นพลังงานนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ความรักในเดือนธันวาคมให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ขอให้คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ สุขสมหวังในความรัก ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ